รุ่นเล็กเราก็มี สิบเอ็ด ตัวครับรุ่นนี้ รุ่นเล็กเข้าคอกใหม่ สิบเอ็ด ตัว คอกซ้ำนี่ สิบเอ็ด ตัวก็คือสิพอดีพี่น้อง รุ่นนี้ยาวครับ มีแต่ตัวยาวๆ คนเลี้ยงหมูกะว่ากันไปพี่น้อง ตามรุ่นตามรอบ พอได้มีหวังในเขา มีรุ่นเล็ก รุ่นใหญ่ รุ่นออกพรรษาใช้งานได้ก็มี ออกพรรษาใช้งานได้รุ่นนั่น แต่รุ่นนี้รอไปก่อน นี่ตัวนี้รอก่อน สิบเอ็ด ตัวรอไปก่อน ทางนู้นออกพรรษาทำงานได้ ออกพรรษามีงานให้เฮ็ดเด้อรุ่นทางพุ่น